ผมก็จะเปิดกระเป๋าใบนี้ให้ดูว่าผมพกอะไรข้างในนะ สปอยไว้หน่อยว่าข้างในเนี่ยเป็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า วันนี้ผมก็อยู่ป่าดิบชื้นแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ภาคเหนือของประเทศไทย ที่ผมยืนอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นสายน้ำลำธารนะครับที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับ แต่ปัจจุบันสายน้ำได้แห้งหายลงไปแล้ว ผมก็จะมาค้างแรมบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับว่าคืนนี้ผมจะทำอะไรกินบ้าง และค้างแรมแบบไหน ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ นั่นคือทางลงของผม ผมได้เดินลงมาเมื่อกี้นะ แล้วก็ผ่านลำธารนะที่เคยมีน้ำนะ แต่ตอนนี้มันแห้งลงไปแล้ว ผมก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะ ในการผูกเปนะครับผม จะมีเสาอยู่2ต้นพอดี ตอนนี้ผมก็ผูกเปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะรีบไปก่อไฟ เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาเชื้อเพลิงกันนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ได้ฟืนไปนะ เดี๋ยวผมจะเอานะฮะเศษไม้แห้งๆนี่นะครับ เอาไป จุดเป็นเชื้อเพลิงเริ่มต้น กิ่งไม้พวกนี้นะครับ เป็นกิ่งไม้ที่แห้งนะ ยิ่งหน้าหนาวนี่ ยิ่งแห้งดีเลยนะ ผมก็จะใช้ ใบไม้ด้วยนะ ใช้ทรัพยากรที่มีบริเวณนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมก็จะใช้ แมกนีเซียมในการจุด ลองมาดูกันนะว่าจะจุดติดไหมฮะ ตอนนี้ไฟก็ติดดีแล้ว เดี๋ยวผมจะจุดตะเกียงรั้วนะฮะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับ โอเคครับ เราจุดตะเกียงรั้วได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างๆนะ เราไปทำอาหารกินกันดีกว่าครับ เมนูวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆผมก็จะเอาหม้อออกมาก่อนนะ แล้วก็ของหวานนะครับ วันนี้ เป็นถั่วนะครับ ผมจะต้มถั่วกับน้ำตาลกินนะ น้ำตาลก็เอามาจากบ้านแล้ว เราใส่ถั่วกันไปเลยดีกว่า แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาล พอครับ เดี๋ยวโรคเบาหวานถามหา ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดดูฝาหม้อนะครับว่าถั่วเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้ก็จะสังเกตนะ สีของถั่วเริ่มซีดลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่าให้ถั่วกับไฟมันทำงานเองอัตโนมัตินะฮะถึงตอนนี้นะครับ ถั่วแดงต้องใช้เวลาต้มก็พอสมควรนะ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ฟืนนะครับ เริ่มเป็นขี้เถ้าแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเผามันด้วยนะ เนื่องจากต้องให้ไฟเป็นขี้เถ้านะครับ ถึงจะเผามันลงไปได้ เพราะผมไม่ได้พกฟอยล์มานะครับ ในคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดดูถั่วแดงอีกนะสีเริ่มมาฮะ แต่ว่าก็ต้องต้มไว้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ ผมก็จะต้มทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมอยากจะต้มน้ำด้วยนะ เอาไว้ดื่มชาระหว่างรอถั่วแดงต้มนะ อันนี้ก็คือแก้วที่ผมจะใช้ในหลายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ สอดแก้วไปตรงนี้นะให้มัน ได้ความร้อนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็รอน้ำเดือดนะครับเราไปกางไฟซีดด้านบนเปกันเลยดีกว่าครับที่ผมยังไม่ได้กางนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักนึงแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วก็ ถั่วแดงต้มก็ ต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงนะ ก็ น่าจะใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่ง จริงๆมันต้องแช่ก่อนคืนนึงนะครับแล้วก็เอามาต้ม หรือว่าไม่งั้นก็ต้ม น้ำร้อนแล้วก็ ทิ้งไว้นะทิ้งไว้ สักพักนึงแล้วก็เอากลับมาต้มใหม่แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ ในป่านะครับ กลางป่าผมก็จะต้มแบบนี้ไปเลย กินพอได้พลังงานแล้วก็ มีรสชาติก็โอเคครับเพียงพอสำหรับผม ผมได้อะไรหลายๆอย่างออกไปนะครับจากป่ามีinspiration เขาเรียกอะไรฮะมี การผ่อนคลาย ปลดปล่อยจากเรื่องงานนะที่เหนื่อยล้าแล้วแต่มุมมองนะครับว่ากิจกรรมงาน เสริมงานอดิเรกนะฮะของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนนะอาจจะชอบดูหนังหรือว่าไปเที่ยวทะเล หรือว่าอาจจะไป เตะฟุตบอลหรือว่า อะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า ผมก็ชอบมาใช้ชีวิตแบบนี้นะ แล้วก็ มาทำอาหารกินแบบนี้กับความเงียบ กับป่าที่ผมต้องเจอ มันก็ท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ ฝึกในเรื่องของจิตใจเรา เรื่องการอยู่คนเดียว การหวาดระแวงเสียงต่างๆ เราต้องใช้สมาธิ ในการที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ เหมือนพระธุดงค์นะครับ ที่ท่านออกมาธุดงค์แล้วก็อยู่ตามป่าต่างๆนานา ส่วนเรื่องสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ผมก็จะไม่ลบหลู่ ผมก็ ยกมือไหว้นะครับ ทุกครั้งที่ก่อนจะนอนแล้วก็สวดมนต์มีคนถามว่าผมพกอะไรติดตัวไหม ก็มีนะครับอยู่ใน กระเป๋า ที่ใส่เอวผมนะฮะ กระเป๋าใบนี้นะครับผมถ้ามีโอกาสนะฝากติดตามไว้นะครับ ผมก็จะเปิดกระเป๋าใบนี้ให้ดูว่าผมพกอะไรข้างในนะสปอยไว้หน่อยว่าข้างในเนี่ยเป็นเหรียญนะครับ ก็ถ้าใครรู้หรือว่าทายถูกก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะว่าจะทายถูกหรือไม่ครับว่าผมพกอะไรอยู่ในนี้ ก็มีเหรียญนะฮะแล้วก็มีของตันๆนะครับ ก็ลองไปจินตนาการดูนะครับ ว่าในนี้มีอะไรมั่งสีเงาๆนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะ ทำคลิปออกมานะครับ ว่าผมพกอะไรไว้ในนี้มั่ง ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูน้ำกันต่อเลยดีกว่า ว่าเดือดได้ยังนะฮะ น้ำก็เริ่มที่จะมีฟองเดือดนิดหน่อยนะ <coughs> เดี๋ยวดูมันเผาแล้วกลับสักหน่อยฮะ เกล็ดน้ำนี่นะครับ ก็จะ มีรอยเดือดเป็นเม็ดๆแล้ว เดี๋ยวเราวางไว้ที่เดิมดีกว่า เราไม่รีบนะครับ เพราะว่า ปล่อยไป เรื่อยๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าถั่วแดงต้มผมก็น่าจะกินได้แล้วนะครับ ถึงจะไม่ค่อย นุ่มสักเท่าไหร่นะ ก็พอกินได้ให้ผมเป็นพลังงานสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเราจะยกลงกันเลยดีกว่า แล้วก็ กระเถิบนะครับ แก้วสำหรับ ต้มชา เข้าไปสักหน่อย ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า มีรสชาติหวานของน้ำตาลนะ แล้วก็ความมันของถั่ว สังเกตนะถ้า พี่ๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ผีเสื้อนะครับจะเยอะมากเลย ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะป่านี้ เดี๋ยวเรากินเสร็จนะเราก็จะไปต้มชาเก็บไว้แล้วก็ มันนะครับถ้ามันไม่สุกเราก็ ค่อยๆ เผาไว้ทั้งคืนนะก็ได้นะ ก็เข้าป่านะครับ มันไม่มีอะไรที่จะตายตัวนะครับสำหรับผม มีแต่ความอยู่รอดนะ แล้ว การที่เราจะออกจากป่านี้ไปได้นะ ทุกอย่างนะฮะต้อง ไม่ประมาท ไม่ว่าการจะเป็นการเข้ามานอนนะการ เลือกพื้นที่นะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยครับเป็นที่น่าเสียดายว่า สัตว์ป่านะครับใหญ่ๆก็จะ มีน้อยลงนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีก็อยู่ใน ป่าที่เป็นป่าสงวนนะครับ ซึ่งก็จะเข้าถึงได้ยาก โอเคครับผมก็เริ่มอิ่มแล้วเดี๋ยว เราไปดู น้ำที่ต้มไว้ จะได้ต้มชาไว้ใส่กระติก ไว้กินตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ผมก็จะวางไว้บนหินนี่นะครับ น้ำก็โอเคครับถือว่าเดือด พอใช้ได้เดี๋ยว เราก็จะ เอาชาออกมาโรยเลยนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับที่ผมเอาติดมาด้วยในกระเป๋าเวลาหนาวกลางคืน นี่คือชานะ เดี๋ยวผมก็จะโรย ไปในแก้วเลยนะครับ โอเคครับ พอแค่นี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการแคมปิ้งในป่า ซึ่งวันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีฮะผมก็กำลังจะเข้านอนนะครับ เวลานี้ ก็จะทิ้ง มันไว้ในกองไฟ แต่ไม่ให้มันโดนไฟเยอะนะ แล้วก็วันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะ ขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ น้องๆนะครับที่เข้ามา สนับสนุนผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามากดไลค์คลิป กด Subscribe กดติดตามนะครับ หรือว่า แม้แต่การแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็คำแนะนำดีๆ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป ถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยโปรดเก็บไว้ในใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า สวัสดีครับ